ครับสวัสดีทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TaamGuMa นะครับสำหรับ EP นะครับก็จะเป็นการรีวิวการติดตั้งกล้อง 360 องศานะครับ ของ Insta X3 นะครับนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะคือที่ได้กล้องนี้มานะครับเพราะว่าอยากได้มุมมองการขับรถที่แบบว่าเห็นเรา ทั้งตัวนะครับแล้วก็เห็นรถทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินถ่ายการขับรถนะครับผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์อยู่พอสมควรนะครับได้มุมภาพสวยๆด้วยนะครับก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับนี่ ก็อุปกรณ์นะครับสำหรับการติดรถ xmax ผมนะครับก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็จะมีตัวInsta Stick นะครับตัวนี้นะครับก็ราคาไม่แพงนะครับ เพื่อที่จะเวลาเราต่อเข้ากับตัวรถจะได้ขนาดที่เราสามารถกางเพิ่มขนาดความยาวได้นะครับ นี่นะฮะก็เดี๋ยว มาดูคร่าวๆนะครับเจ้าตัว Insta 360 นี่นะฮะก็ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่3นะครับขนาดแบตมันก็นี่ประมาณนี้นะครับ แบตตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 1,800 มิลลิแอมป์นะครับนี่ ด้านในก็จะมีช่องใส่เมมนะครับผมก็ใส่เมมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ เอาจริงๆผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งมากนะครับเพิ่งได้มานะคะลองเปิดการใช้งานดูนะครับ ก็จะมีไฟโชว์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนี่นะฮะนี่นะครับออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็จะมี โหมดเยอะแยะมากมายนะครับนี่นะครับก็ จะมีโหมดเยอะแยะนะครับมีโหมด360องศานะครับมีทั้งกล้องทั้งวิดีโอ HDR นะครับคือ การใช้งานผมว่าน่าจะมีหลายๆช่องได้รีวิวเจ้าตัวนี้ไว้แล้วนะครับก็ให้ทุกคนลองเข้าไปติดตามรับชมดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับของผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงการติดมอไซค์เจ้า Yamaha xmax นะครับก็เดี๋ยวไปดูตรงบริเวณที่ติดเราจะติดกันตรงไหนนะครับและมุมภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปคอยชมกันนะครับ
ครับสำหรับตำแหน่งที่ผมจะติดเจ้าตัวกล้อง 360 องศานะครับผมก็จะยึดบริเวณตรงกระจกนี้นะครับฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับยึดกับ ตัวก้านกระจกนะครับ อันนี้เป็นของ Motowolf นะครับไม่แน่ใจว่า ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับผมซื้อมาประมาณ 150 กว่าบาทนะครับ มันจะมีแบบยึดกับ เป็นลักษณะนี้นะครับกับเป็นยึดแบบรูกระจกมองข้างนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะลองติดให้ดูนะครับว่า ลักษณะจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผมก็เอาเจ้า 360 องศานะครับติดกับไม้สติ๊กนะครับ แล้วก็มา ยึดเข้ากับ ตัวขายึดของ Motowolf นี้นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ นี่นะครับทุกคน เราก็มาปรับตำแหน่งนิดนึง นี่นะทำให้กล้องอยู่ประมาณไหนนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ ทำแล้วใช้งานใน ช่วงรถเยอะๆนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายหรืออุบัติเหตุได้นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ยื่นขาออกมานะครับ สำหรับผมนะผมชอบ ยื่นประมาณนี้ นะ นี่นะฮะ รูปทรงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับทุกคน มันจะยื่นออกมาจากนอกรถมากนะครับ ก็เราลองตรงที่ไม่ค่อยมีรถหรือว่าเป็นชุมชนที่รถจะเยอะนะครับ จริงๆไม้มันยืดได้อีกนะครับไม้มันยืดได้อีกนะ เนี่ยไม้ยืดได้ประมาณนี้เลยนะฮะ แต่เรา เอาให้มันกำลังดีดีกว่า เพราะว่ายิ่งยาวนะครับเจ้า Insta เนี่ยมันจะยิ่งสั่นนะฮะเนี่ยฮะ แต่มันแข็งแรงนะครับทุกคน มันแข็งแรงนะครับจุดยึดตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กนะฮะ นี่นะฮะ จริงๆอ่ะตำแหน่งยึดนะครับใครสามารถ adapt เอาเองได้นะครับอาจจะยึดช่วงหลังของแหลกหรือว่าตรงติดตรงกล่องนะครับก็ adapt เอาเองได้หมดนะครับไม่ผิดไม่ถูกนะครับ อยู่ที่ว่ามุมมองที่เราต้องการจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมก็ เรา เริ่มอัดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยว ลองไปขี่ให้เพื่อนๆดูถึง มุมมองนะครับว่า เป็นลักษณะไหนนะฮะ เพื่อนๆอาจจะได้เห็นมุมคร่าวๆแล้วเดี๋ยว ลองขับเข้าไปวนข้างใน ได้ไหม เนี่ยลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับกับมุมมองนะครับว่า มันเห็นเต็มรถและเต็มคนจริงๆนะครับและพร้อมกับวิวด้านข้างที่กว้างมากๆนะครับ จริงๆตรงนี้เราสามารถเลื่อนมาดูข้างหน้าได้นะครับนี่ครับก็จะเป็นวิวของสะพานภูมิพลนะครับ ตรงนี้เราก็ค่อย ขี่ชมวิวไปเรื่อยนะครับทุกคน เป็นสวนสาธารณะนะครับด้าน ซ้ายมือของผมนะครับ มุมมองก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็จะมี ผู้คนมาใช้บริการที่สวน สาธารณะตรงนี้เยอะมากๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ขับเร็วเลยนะครับ ขับประมาณ 20-30 นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะวนกลับไปยังจุดที่เรา ติดตั้ง ตัวยึดครั้งแรกนะครับ โอเคครับ ช่วงตรงนี้ช่วงโล่งแล้ว เดี๋ยวผมจะ กลับรถนะครับ เอาจริงๆภาพมันค่อนข้างเคลียร์และใสมากนะครับ แต่เนื่องด้วยจากว่าบางจังหวะนะครับ จะมีมุม เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ จุดต่อของตัวกล้องนะครับ ระหว่างกล้องหน้ากับกล้องหลังนะครับ มันจะไม่ค่อยเนียนนะครับ อาจจะเป็นด้วยผมใส่เจ้าตัว sticky lens guard หรือเปล่าด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการขูดขีดของรอยหน้าเลนส์นะครับ คือมันจะได้มุมมองแบบว่าเราเก็บครบทั้ง 360 องศาเลยนะครับ อาจจะในช่วงจังหวะนั้นอาจจะสวยทั้งวิว สวยทั้งมุมมองด้านหลังนะครับ เราก็สามารถมา reframe นะครับ เพื่อที่จะสามารถให้มันหมุนดูได้ทั้งหน้าและหลังนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดช็อตสวยๆนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ความคมชัด ก็ สเปคต่างๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ อาจจะมีช่องดังๆต่างๆนะครับ รีวิวไว้เยอะแล้วนะครับ ผมก็ขอข้ามตรงนี้ไปนะครับ เรามา ตรงนี้บ้าง ก็สำหรับใครที่ชอบตำแหน่งติดตั้งตรงนี้นะครับ ก็ สามารถนำไป จัดได้เลยนะครับ ผมว่ามุมมองถ้าเกิดใครชอบมุมมองตรงนี้แล้วอาจจะถูกใจก็ ผมว่าโอเคนะ ผมว่าโอเคสำหรับผมนะครับ ชอบมุมมองแบบประมาณนี้นะฮะ ก็คลิปนี้คงมีเรื่องราวประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการมารีวิวสั้นๆกับ เจ้า Insta 360 นะครับ กับตำแหน่งที่ติดตั้งบนรถ xmax นะครับ
ครับทุกคนก็ได้เห็นมุมมองนะครับ การติดตั้งเจ้า Insta 360 นะครับ X3 นะครับ กับเจ้า xmax นะครับ ก็มุมมองภาพนะครับมันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ แล้วสามารถเก็บองค์ประกอบได้ดีมากๆนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเป็นจังหวะที่อย่างที่บอกนะครับ สวยทั้งข้างหน้าและข้างหลังสามารถเก็บมุมนั้นมาได้ใน คลิปเดียวนะครับ เราสามารถมา reframe ย้ายมุมจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับ ก็ถือว่า ดีนะดีนะสำหรับ การที่จะไม่พลาดช็อตสำคัญสำคัญนะครับ ก็ ถือว่า พอใจนะครับ พอใจชอบนะครับสำหรับการมีเจ้า Insta 360 ตัวแรกของผมนะครับนี่นะฮะกับการติดตั้งบนรถ xmax นะครับ ก็อาจจะเป็นแนวทางให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่ามันเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการติดตั้ง ตรง ชุดกระจกมองข้างนะครับ ก็ใครอาจจะไป adapt เอาติดตรงไหนนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับสำคัญคือช่วงที่รถเยอะๆ หรือว่าในชุมชนก็ควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ ถ้าไปเกี่ยวโดนรถคันนู้นหรือว่าไปเกี่ยวโดนคนนะครับ ก็คลิปนี้คงมีเรื่องราวประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเจ้า Insta 360 ตัวนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง TaamGuMa ด้วยนะครับ EP หน้าจะ ไปเที่ยวที่ไหนนะครับ หรือว่าจะเอาอะไรมาพูดคุยกันอีกก็คอยติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะ กดให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ EP นี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณการรับชมครับ